ครับเดี๋ยวจะสอนเทคนิคการขับรถขึ้นเนินนะครับสำหรับคนที่กลัวขึ้นที่ลาดชันครับ
อีกคลิกที่สองนะครับกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วนะต่อไปจะไปดูลีลาการขึ้นนะครับขับรถกระบะ ของเราเป็นขับสี่หรือขับสองอีก
สองครับ
ขับแค่สองสองล้อหลังนะครับไม่มีขับสี่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสองล้อหลังโตโยต้าวีโก้พีรันเนอร์นะครับ สี่ประตูขับเคลื่อนสองล้อนะครับ การขับรถขึ้นที่ลาดชันนะครับ ใช้แรงส่งหน่อยครับ เรียกว่าต้องใช้แรงส่งนิดนึงต้องพุ่งขึ้นหน่อย เอาพออ่าสมมติรถไปติดอยู่บนบนเนินนะครับบนเขา นะทำอย่างไรมันจะไม่ถอยหลังกลับคืนมา เอาไปครับ
เที่ยวไหมครับ
อ้าวอีกเที่ยวอีกเที่ยวอีกเที่ยวนะครับ ถอยลงมาเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นขับสองนะครับขับสองล้อนะครับไม่ได้ขับสี่ล้อนะฮะ เอา อ่าลงก็ลงด้วยความนิ่มนวลอันนี้มือใหม่นะครับ ใบขับขี่ก็ยังไม่มีนะครับแต่กูเต่าก็จะฝึกให้หมดแหละ ให้แรงส่งนิดนึง อ้าวไปติดบนเนินแล้วเอาขึ้นเลยครับ อ่าค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วแตะคันเร่งก็ไม่ยากครับ เอาเดินหน้าลงเลยครับไปหมุไปกลับรถมานะครับขึ้นได้ก็ต้องลงได้ กูเต่าได้รถดีครับรถพรีเซนเตอร์ฟรีครับ เอาลงมาเลยลงมาเลยตรงมาเลยครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหานะครับขับรถขึ้นเนินและขับรถลงเนินนะครับก็ไม่ยากนะครับค่อยๆไหลลงมา กระบะนี่ขับง่ายครับ อ้าวแล้วก็มาจอด อ่ะสัมภาษณ์นะครับเชิญหยุดยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
มีเทคนิคอย่างไรอธิบายเขาฟังดิ
เทคนิคครับ ตอนขึ้นเนินนะครับ ค่อยๆ ปล่อยคลัตช์ครับ เมื่อได้ยินเสียงเครื่องยนต์ว่าจะเครื่องยนต์จะดับ ให้ค่อยๆ ปล่อยเบรก และให้ รถมันส่งด้วยแรงของมันเอง ถ้ากลัวรถจะไปไม่ไหวแตะเบรกเบาๆครับ เอ้ยแตะคันเร่งเบาๆครับ
อีกทำได้คนอื่นก็ต้อง
ทำได้ครับ
ถ้าทำไม่ได้ต้องทำไง
ต้องซ้อมครับทำหลายๆรอบครับ
เออ ถ้าซ้อมไม่เป็นไม่มั่นใจก็ต้องมาที่
มาที่ครูเต่าครับ
พีรัชสอนขับขอบคุณครับ
ครับ